ล้นควงนวลเนื้องามคอ จนได้มาพ้ออ้าย หัวใจคะนิ่งหา แม่นสายแนนหรือบ่แทนเทิงฟ้า เพิ่นได้ส่งอ้ายมาเป็นคู่ครองข้างเคียง
ปกตินอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม
โอ้ คันสิโสมักง่าย ไปซ่อนนะซ่อนบ่เด้ พี่ชายเอ๋ย ให้อ้ายคอยฮับตอน บังอ่อนได้บ่เด อย่าตั๋วให้ฮักได้ผู้เทต้มจนใจพังเพ แล้วหันเหลาไหล น้องสิพาอ่อนอ้าย ย่อละยักย้ายย่าง เดินไปตามเส้นทาง บ่ไม่มางดอกห่างกัน แม่นเจ้าอยู่ค้นฟ้า ภูผาขาดกัน หรือสายลมผ่าน ฮักเฮาห่างไกล ใจเจ้าเอ๋ย อย่าได้หลงละเลยลวง อย่าลืมสาวเคยควง ผู้ห่วงหาอะไร เฮาอยากย้ายย่าง จับมือกันไป ฮักจริงหลายๆ เด้อนวลอ้ายเอ๋ย ไปไปลายแก้มอ้ายดอกไปลาย เฮามาฮ่วมแฮงใจ ปั่นสายแนนเกี่ยวแก่น เด้อแฟนเด้อ
และนี่นะคะก็คือ 6 คนสุดท้ายนะคะกับเวทีประกวดธิดาลำดวนแดงประจำปี
ครับ
2568 ในปีนี้ค่ะ ปรบมือ นี่จะเป็น Final Walk นะคะ ในรอบสุดท้ายที่เหล่าผู้ประกวดนะคะ จะได้ประการนะคะ กิ่งลำดวนแดงค่ะ
อากาศใน
ท่านเทพารักษ์ค่ะ
อากาศในค่ำคืนนี้หนาวขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
หนาวมากนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นเดือนมีนาคมนะฮะ 2568 เทวาอารักษ์ท่านเมตตากับเราจริงๆ นะครับ ที่ให้อากาศในค่ำนี้